หากคุณกำลังมองหารถคันเล็กๆ ขับเที่ยวเล่นช่วงสงกรานต์เรามาดูกันว่าที่ Autovilla มีรถอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นที่คันนี้เลย Honda Jazz หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคันนี้ Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี แอล ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ มาต่อที่คันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ มาต่อที่คันนี้ค่ะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather Sport ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้เป็นรับประกันเครื่องเกียร์ที่ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศ แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสี่เก้า ค่ะ หากสนใจเข้ามาดูรถเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Autovilla หรือติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ